นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ เป็นที่ทราบกันดีว่า บิ๊กไบค์เป็นรถมอเตอร์ไซค์ขนาดใหญ่ที่มีน้ำหนักมาก แม้แต่ชายชาตรีอย่างเรา หากเกิดขับบิ๊กไบค์ล้ม อย่างยากที่จะยกมันขึ้นมาได้ ยิ่งถ้าหากมีอาการบาดเจ็บตามร่างกายขณะล้ม เรี่ยวแรงและกำลังก็ยิ่งหดหายตามไปด้วย ในวันนี้เราจึงมีวิธียกรถมอเตอร์ไซค์ที่ถูกวิธีมาฝาก ซึ่งหากปฏิบัติตามขั้นตอนต่อไปนี้ ต่อให้บิ๊กไบค์ที่ล้มจากคันใหญ่แค่ไหน คุณก็สามารถจัดการได้ด้วยตัวเอง แม้แต่ผู้หญิงคนเดียวก็สามารถจัดการยกมันขึ้นมาได้ ขั้นตอนมีดังนี้ครับ 1. ดึงขาตั้งด้านซ้ายออกมารอไว้ก่อน 2. ยกรถโดยหันหน้าออกจากมอเตอร์ไซค์ 3. หักแฮนด์ด้านทางด้านที่ล้มจนสุด 4. ย่อตัวลง ขณะที่หันหน้าออกจากตัวรถ เมื่อก้นแตะที่เบาะให้มือข้างหนึ่งจับที่แฮนด์ อีกข้างจับที่เฟรมรถ แล้วออกแรงยก โดยใช้แรงที่ขาช่วยในการยกมากกว่าแขน 5. ค่อยๆดันล่างขึ้นมาทีละน้อยขณะยก 6. รถเริ่มถูกยกขึ้น ให้ขยับเท้าเข้าชิดกับตัวรถ และ 7. พยายามใช้สะโพกดันรถให้ตั้งกับพื้น เมื่อรถตั้งได้ในระดับขนานกับพื้น ก็ปล่อยให้น้ำหนักทิ้งไว้ทางขาซ้ายที่ตั้ง ในกรณีที่ล้มด้านซ้าย เมื่อยกรถบิ๊กไบค์ขนานกับพื้น ให้ค่อยๆใช้มือจับที่แฮนด์ แล้วควบรถใช้ขาซ้ายเกี่ยวขาตั้งลงมา และนี่ก็คือวิธีง่ายๆ ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่